สวัสดีครับพบกับ O RACUBE ครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะผมจะมาทำการรีวิวรูบิกนะครับนั่นก็คือ Qiyi นะครับ Warrior S นะครับผม ก็ลูกนี้นะครับมาจากทางร้าน Candyspeed นะครับผม มาที่ราคานะครับผมขอไม่ fix แล้วกันว่าราคาประมาณไหนครับเพราะว่าอยู่แล้วแต่ร้านนะครับว่าช่วงโปรโมชั่นนั้นเขาลดเท่าไหร่นะแต่ช่วงที่ผมได้มาก็คืออยู่ที่49 บาทนะครับผม แต่ณวันที่ผมถ่ายตอนนี้อยู่ที่86 บาทนะครับผมก็อยู่ใน rate ประมาณนี้นะครับอยู่ใน rate ราคาหลัก10นะครับผม โอเคครับก็รุ่นนี้นะครับผม มาดูที่ข้อมูลตัวลูกนะครับรุ่นนี้นะครับ มาที่ขนาดนะครับ 55.5 มิลลิเมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดทั่วไปของรูบิกนะครับผมพร้อมกับน้ำหนักที่77 กรัมนะครับผมก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ปานกลางนะครับก็อยู่ใน เกณฑ์เบานะครับแต่ถ้าเทียบกับรูบิกที่ไม่มีแม่เหล็กด้วยกันก็ถือว่าปานกลางนะครับไม่ได้โดดเด่นมากมายนะครับผม พร้อมกับเฉดสีที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสวยแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือนใครนะสีมันจะอ่อนกว่าปกตินะครับ ถ้าเทียบกับเฉด Qiyi ด้วยกันนะครับ สี Qiyi จะสีเข้มมากเลยนะครับอันนี้สีค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับผม เพราะว่ามันดูสวยนะครับเป็นสีแบบนีอ่อนๆนะครับ แล้วก็ พลาสติกภายนอกครับผมว่ามันรู้สึกด้านด้านสากๆนะครับมันทำให้รู้สึกว่า เหมือนเขาจะทำพยายามเพิ่มแรงเสียดทานในนิ้วแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่าเดิมอีกนะครับผมมันไม่ได้ แรงเสียดทานขนาดนั้นเพราะว่ามันลื่นผิวกว่าเดิมนะครับผมจับแล้วมันไงไม่รู้นะครับแต่มันเป็นผิวด้านเรารู้สึกว่ามันลื่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปที่หัวข้อต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับหัวข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ cutting นะครับผม cutting ของรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ ได้เท่านี้ครับไม่ถึง45นะครับ45อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะครับ cut ไม่ได้นะครับได้แค่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ30องศานะครับ พร้อมกับ reverse นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ ก็ถือว่า cutting ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับไม่ได้ดีมากอะไรเลยนะครับ เพราะว่า cut ได้แค่นี้เองนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ แบบไม่ได้แย่จนน่าเกลียดนะครับคือมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราใช้เท่านี้อยู่แล้วนะครับผมโอเคครับไปที่หัวข้อต่อไปดีกว่าครับ หัวข้อต่อไปนะครับเรื่องของการปรับแต่งนะครับ ก็การปรับแต่งนะครับเป็นแบบเก่าเลยนะเป็นแบบสกรูนะครับไม่เป็นไรครับราคานี้ไม่แปลกใจครับ200ยังมีแบบนี้อยู่เลยนะครับอันนี้แค่หลักสิบก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงแม่เหล็กครับไม่มีแม่เหล็กนะครับผม ก็หลักนี้นะครับจะมีแม่เหล็กได้ยังไงนะครับแม่เหล็กน่าจะแพงกว่าตัวรูบิกอีกนะครับ โอเคครับไปที่หัวข้อต่อไปดีกว่าครับโอเคครับหัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของ feeling นะครับ feeling ของลูกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็จากการที่บิดมานะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ มันมีความค่อนข้างที่จะกรอบพอสมควรนะครับ แล้วก็ feeling เนี่ย มันให้ความลื่นสูงมากครับ รุ่นนี้ speed สูงมากจริงๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ แล้วก็ มันผมพูดไม่ถูกนะครับ มันมีความลื่นไหลอ่ะ เหมือนแกนกลางหรือชิ้นส่วนมันทำมา มันไม่ตรงสปริงอ่ะ หรืออะไรเนี่ยแหละ มันไม่ค่อยดีครับ การลื่นไหลมันดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามัน อาจจะ ลำบากนิดนึง feeling อาจจะ มันค่อนข้างจะ ยังไงดีครับ ผมพูดไม่ถูกนะครับ คือลูกมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ มันไม่ค่อย feeling มันไม่ได้แบบมั่นคงขนาดนั้นนะครับ มันอาจจะไม่ได้มั่นคงมากนะครับ แล้วก็มาจากกรอบๆนุ่มๆนะครับ แล้วก็เร็วๆหน่อย แต่ว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับลูกนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปที่หัวข้อต่อไปดีกว่าครับ หัวข้อต่อไปนะครับ คือเรื่องของคุณภาพในการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู1โซฟนะครับ โอเคครับ ก็จากที่เราดูคุณภาพในการเล่นนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับจากที่เห็นนะครับก็ต้องบอกว่า รุ่นนี้นะครับมันอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างนะครับ คืออย่างที่บอก cutting มันไม่ได้ดีขนาดครับ แล้วก็พร้อมกับ การ ที่บอกครับว่ามันรุ่นนี้มันไม่ได้เสถียรขนาดนั้นครับ ไม่ได้มีความมั่นคงขนาดนั้นพร้อมกับ cutting ที่น้อยทำให้รู้สึกว่า มีการติดขัดค่อนข้างสูงนะพร้อมกับ feeling ที่อาจจะไม่ได้ตามมือขนาดนั้นนะครับผม ก็คือเรื่องของคุณภาพในการเล่นนะครับ แล้วก็ พื้นผิวนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจับถนัดมือเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ก็รุ่นนี้นะครับผมขอสรุปแนะนำนะครับ ในราคานี้ของมันเองนะผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับราคาผมว่ามันยังคุ้มค่าอยู่นะครับในการซื้อนะครับ ผมขอแนะนำลูกนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่แบบมือใหม่จริงๆต้องการแบบไม่เคยจับรูบิกเลย หรือว่าจับมาแต่ว่าต้องการอยากอัปเกรดแบบลูกตลาดที่แบบไม่ค่อยดีครับ รุ่นนี้ผมว่ารุ่นนี้ยังจะดีกว่านะครับ ก็ผมแนะนำตัวนี้อยู่นะครับสำหรับนั้นแต่ว่าถ้าต้องการที่แบบจาก beginner หรือแบบต้องหรือแบบมาฝึก beginner แล้วก็อยากเอาจริงเอาจังขึ้นมาหน่อย ผมว่า ไปตัวเหมยหลง 3C จะดีกว่านะผมว่าเหมยหลง 3C คุณภาพดีกว่านะครับผม อันนี้ด้วยการส่วนตัวนะครับ แนะนำแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้ติดขนาดนั้นแค่ต้องการมาเล่นเฉยๆนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ดีครับ คือรุ่นนี้ครับมันจะดีกว่าเหมยหลง 3C คืออันเนี้ย มันลื่นมาเลยครับ ตัวของเหมยหลงเนี่ยมันจะฝืดๆมาครับ อันนี้ต้องซื้อน้ำยาหล่อลื่น หรือไม่ก็hair coat มา lube นะครับ แต่อันนี้ไม่จำเป็นครับ อันนี้ก็จะลื่นเลย แต่ว่า ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกครับ อันนี้สำหรับคนที่เป็น beginner จริงๆนะครับ แต่ถ้าอยากจริงจังขึ้นหน่อยผมว่ามัน ไม่ค่อยจะแนะนำนะครับ แต่ว่าก็ลองเลือกดูครับ แต่อันนี้มันสามารถเป็นคอลเลกชันที่ดีได้ด้วยคือเฉดสีมันสวยนะครับ ใครต้องการเฉดสีที่แปลกๆก็อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้เฉดสีมันแปลกดีนะครับ ก็สวยดี โอเคครับ ก็ ใครที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถดูลิงก์สินค้าที่ข้างใต้ที่ description ได้เลยนะครับ ผมก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับสำหรับผู้เบื้องต้นนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ